ฝึกบ่อยๆนะต้องฝึกบ่อยๆถึงจะ ถึงจะปล่อยวางได้ ฝึกทุกขณะการเดิน การนั่งการนอนนี่ฝึก ฝึกใจของเราปล่อยวาง คือเราจะทำภารกิจอย่างอื่นเราก็ทำไปนะแต่ว่า ภายในของเราเนี่ยภาวนา ภาวนาสัมมาลังภาวนาอะไรก็ได้นะ ดวงธรรมดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะอาโปเตโชวายโยปฐวีปฐวีอาโปเตโชวายโย คือในใจของเราให้ภาวนา แล้วก็ปล่อยวางควบคู่กันไป ส่วนเราจะประกอบอาชีพหน้าที่การงานใดจะสอนหนังสือจะ จะทำงานนะจะทำงาน ก็ทำควบคู่กันไปถ้าเราทำฝึกบ่อยๆจนทำได้ คือมันมันจะไปได้ทั้งหมดนะคือฝึกบ่อยๆทำได้ แต่ตัวผู้พูดนี่ชอบ ชอบเดินบิณฑบาตบิณฑบาต ช่วงที่เดินบิณฑบาตเนี่ย ใจจะเป็นสมาธิดี เหมือนกับเดินจงกรมพอเท้าแตะพื้น พื้นแผ่นดินพื้นแผ่นดินขณะที่เดินไปเนี่ย ความรู้สึกของเท้าที่สัมผัสพื้น มันจะกระจาย ลงเข้าลงเข้าไปในดิน กระจายออกกว้าง คือเดินไปแต่ละก้าวย่างเนี่ยมัน มันสัมผัสกับพื้นดิน ถึงแม้ มันไม่ใช่พื้นดินมันอาจจะเป็นพื้นปูนพื้นหินพื้นกรวดพื้นทรายอะไรก็ตาม พอเท้าสัมผัส เท้าสัมผัสพื้นเนี่ย คือทำจนคุ้นนะบวช ตั้งแต่เป็นสามเณรมายี่สิบสามสิบพรรษาสี่สิบปีห้าสิบปี คือคุ้นกับการเดินบิณฑบาตตอนเช้า แล้วก็ชอบทำ สมาธิช่วงบิณฑบาต